สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับสวัสดี เพื่อนชาวหนังกลางแปลงแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ครับพามานะครับผมบ้าน บุตรโสมนะฮะ ตำบลอะไร อันนี้ตำบลอะไรครับ บ้านอะไรบ้านอะไรบ้านนี้นะบ้านบุตร
บูตะสงครับ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลบัวอำเภอชุมพลบุรี
อ๋อตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรี
ครับ
จังหวัดสุรินทร์เนาะ
แมนครับ
ครับขอบคุณครับ
มาจากค่ายไหนครับนี่
มาจากช่องวินัยสุทธิครับผม
ครับ ตามมาครับแล้วหาไม่ได้ติดตามนะ
<laughs> เออคุยกับเพื่อนเมื่อกี้เด้อ อ่ะไปชมบรรยากาศต่อนะครับผมตอนนี้ วัดก็มีขบวนแห่นะครับ แห่กลองยาวนะ ตอนนี้มาตามติดนะครับผม ตามติดของนันทวันภาพยนตร์นะครับ ปีห้าเก้านะครับ วันนี้จัดฉายอยู่ที่บ้านบุตรโสมนะครับ น่าจะเป็นขบวนแห่ พระป่าหรือเปล่านะครับไม่ไม่ไม่แน่ใจนะผม จะพาไปดูขบวนแห่ก่อนครับผม นี่บริเวณงานนะอยู่ตรงนี้ จะเป็นบริเวณงานนะ นี่หนังหนังฉายอยู่นี่ครับ มาดู เล่น กลองยาวนะครับ นี่ครับดู มาดูขบวนแห่ก่อนนะครับผม แห่กลองยาวนะครับ เล่นกันสนุกสนานนะ ก็มาตั้งเชียงรายอีสานนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดนะครับแห่มาวัดนี้นะครับผม ครับผม ยกขบวนแห่มาดูนะครับ ยกขบวนวัดนะ สนุกสนานนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ไป เราไปดู การติดตั้งของหน่วยนันทวันภาพยนตร์นะครับผม เข้ามาแล้วครับผมข้างหลังจอนะครับข้างหลังจอ นี่ อันนี้ก็จะฉายอยู่ที่บ้านอุตโสมนะครับตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์นะฮะวันนี้มาไกลครับ ไม่ใช่ตัวอำเภอตัวเมืองนะครับแต่ มาเขตทางติดติด สารคามมหาสารคามนะครับ ติดอำเภอพยัคฆ์นะครับ เป็นหน่วยรถสิบล้อนะฮะ หน่วยดีห้าห้าเก้านะครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทีมงาน วันนี้ทีมงานก็นั่งพักเอาแรงนั่งพักเอาแรงฮะ มาหลังจอครับเหมือนเดิมวันนี้วันที่อะไรเนาะ วันที่อะไรอะ เออวันที่อะไรลืมวันที่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับ อ่าสวัสดีพัน <laughs> งานงานนี้งานอะไรครับ
บุญประจำปีบุญประจำปี
งานประจำ อ๋องานประจำปี
ฉลองฉลองปีฉลองโบสถ์ครบฉลองโบสถ์เป็นเดือนสามถึงสามคำ
ฮะ ฮะ
ครบฉลองโบสถ์
อ๋อฉลองโบสถ์
ฉลองโบสถ์เออครบ
อ๋อ
ครบปี
ครับ
เดือนสามมือสามคำ
เป็น อ๋อ
ทุกปีเลย
ครับครับ
นี่หนังนี่หนังนนทวัฒน์นะ
ครับครับผม เนี่ยทีมงานนั่งนะพักผ่อน <laughs> สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีด้วยจ้ะ <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยทีมงานนั่งแล้ว เรียบร้อยแล้วติดตั้ง ฮะ ฮะ <laughs> เขาแซวกันเล่น เออ ตะวันครับตะวันอยู่สูงครับยังตกดินนะ บริเวณงานครับลงกลางทุ่งเลยฮะ กลางทุ่งนา ถ้าฝนมานะครับเรียบร้อย <laughs> มีแต่เบรก ตามนี้นะครับผม หน่วยรถสิบล้อนะครับ ดีห้าห้าเก้า ครับชมบรรยากาศครับมาแล้วก็ชมบรรยากาศ แต่งานนี้สงสัยจะไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวแล้ว ดูพื้นที่ดูดินนะครับเหมือนว่าจะไม่ตกนะฝนทางนี้ไม่ตกถ้าตกก็ ตั้งจอไม่ได้หรอกครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาตั้งจอได้เร็วเนาะ
มาเร็ว
อ่ามาเร็วนะมากี่โมง
มาถึงนี่ประมาณห้าโมงกว่าๆ
เราห้าโมงห้าโมงเช้าเนาะ เออ
ลงของเลย
ครับตั้งได้เร็วนะ ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวคอยมาชมบรรยากาศตอนกลางคืนครับ ทางโน้นเป็นขบวนแห่ครับขบวนแห่อยู่ทางโน้น ดูนี่ครับผม ดูใกล้ๆ ชมบรรยากาศโดยรวมนะครับชมบรรยากาศโดยรวม <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ครับ ติดตั้งนะครับผมการตั้งเสร็จแล้ว เออสาวครับครับสาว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 ครับผมรู้รู้จักครับสาวสาว แล้วใครอยู่ข้างหลังเนี่ยสวัสดีครับใคร ใครใครนี่ <laughs> เอาหลบก็ได้ที่บางดำครับอินดี้นะ คนดังนะครับ ตามนี้นะครับเครื่องปรุง ชมบรรยากาศกันไปครับผม จอยี่สิบสี่เมตรนะครับจอยี่สิบสี่เมตรสำหรับหน่วยนี้ ถ้าหน่วยอีกหน่วยหนึ่งก็ยี่สิบหกเมตรนะครับ อันนี้ก็ยี่สิบสี่เมตรตู้ก็ข้างละสิบหกใบฮะ หนึ่งสองสามสี่สี่สิบหกนะครับเสียงกลางก็นั่นครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดข้างบนก็เป็นเสียงแหลม หรือฮอนไม่แน่ใจครับ จะไปดูใกล้ๆว่ามันจะเป็นอะไร นี่บรรยากาศโดยรวมนะครับ ไม่มีอะไรมากมายฮะ ทางโน้นก็เป็นกระบวนแห่นะครับ แห่เมื่อกี้นะครับเป็นพี่น้องชาวบ้านบุตะโสมครับผม ก็รอนะครับทีนี้รอเช็คเสียงครับเช็คเสียงแล้วก็ ขึ้นจอ เช็คเสียงแล้วขึ้นจอ ตามนี้นะครับผม ต่อไปชมมามาดูบรรยากาศครับเฉยๆเดี๋ยวตามไปดูรถกระบวนแห่ไม่ใช่รถแห่ อ่ากลองยาวนะครับกลองยาวอยู่ตรงนั้น โดยรวมครับเข้ากันไป เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมนะฮะ บรรยากาศโดยรวม ตอนนี้กลองยาวก็เข้าวัดแล้วนะครับ เป็นวัดทอง เป็นงานฉลองโบสถ์นะครับอุโบสถ เป็นงานประจำปีนะครับ ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมตอนนี้ขบวนแห่ก็เข้าวัดแล้วนะครับ เข้าวัดแล้วก็ ขอใจหยุดเล่นนะฮะ ก็ให้ขบวนแห่ไปนะครับผม ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กับช่อง Winai Sutthi ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ